Titan Quest 2 Early Access นะครับก็ได้เปิดวางขายนะครับวันที่ 2 สิงหาที่ผ่านมานี้นะครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าคุ้มไหมเกมมีคอนเทนต์อะไรให้เล่นหรือเปล่า แล้วเราควรที่จะเล่นระหว่างรอ ARPG อื่น อย่างเช่น PoE 2 หรือว่า Last Epoch หรือว่า Diablo 4 ดีไหมนะครับคำตอบของนัทนะครับก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือพูดตรงๆเลยเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบเกมแนว ARPG นะครับ Action Role Playing Games แบบคลาสสิกนะครับ Diablo 1 Diablo 2 นะครับ เพื่อนๆจะชอบเกม Titan Quest 2 แน่นอนนะครับ อันนี้นัทแนะนำเลยนะครับ ด้วยราคา 470 บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับ คิดว่า เอ้ย เราอยากจะมองหา end game นะครับ ฟาร์มมอนสนุกสนุกนะครับ ฟาร์มได้เรื่อยๆ เล่น 20-30 ชั่วโมงนะครับ Titan Quest 2 Early Access ณ ตอนนี้นะครับ Early Access ณ ตอนนี้นะ ไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับ มีคอนเทนต์ให้เล่นนะครับ เพียงแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้น อันนี้คือนัทเล่นแบบเก็บ side quest นิดนึงนะครับ แล้วก็ main quest อย่างเดียว แล้วก็จบเลย จบอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆนะครับ นัทตีให้ประมาณ 5 ชั่วโมงเลยละกันสำหรับตัวเกมเนาะ แต่ถ้าเวลาในเกมมันขึ้นแค่ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆ4ชั่วโมงนั่นเองนะ ก็ตีเป็น 5 ชั่วโมงนะครับ คอนเทนต์ในเกมมีแค่นี้จริงๆนะครับ แต่นะครับ แต่เดี๋ยวนัทบวกให้อีกประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วกัน ก็คือพูดง่ายๆ คอนเทนต์ในเกมนี้นะครับ Early Access มีประมาณ 8 ชั่วโมง เพราะว่ามันจะมีเหมือนกับพวก World Quest ต่างๆนะครับที่นัทยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เรียกได้ว่าประมาณเกือบ 10 World Quest นะครับ แล้วก็เหมือนกับจะมี End Game ซึ่งนัทก็ได้ทำเป็นนิดหน่อยละ ก็คือจะเป็น End Game ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปคุยที่ Shrine นะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะฟาร์ม map ไปได้เรื่อยๆนั่นเอง map ที่เพื่อนๆผ่านมา map ใน Story Quest นะครับ ก็คือเลเวลมันก็จะยากยากขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับ สูงสุดมีแค่บวก5เลเวลเท่านั้นเองนั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะนัทคิดว่าเขาเรียกว่าน่าเล่นหรือไม่น่าเล่นน่าจะเป็นคำตอบแล้วนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูใน detail แล้วก็รายละเอียดเบื้องลึกดีกว่าว่า Titan Quest 2 Early Access เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ Titan Quest 2 Early Access เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่โฟกัสเกี่ยวกับ Single Player จ๋าๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาภาพจำ Early Access มาจาก Path of Exile 2 นะครับ เพื่อนๆจะผิดหวังกับเกมนี้แน่นอนนะครับนะต้องขอบอกก่อนนะครับ ด้วยความที่คำว่า Early Access เนี่ยมันใช้กันทั่วหลายนะครับ และ Path of Exile 2 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่นิยามนะครับ เป็นหนึ่งในเกมที่นิยามคำว่า Early Access ใหม่ก็คือ Early Access จำเป็นจะต้องให้ผู้เล่นเนี่ยมี End Game ให้ได้ทำนะครับ ซึ่งมีไม่กี่เกมเท่านั้นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาที่เกมมันเปิดมานะครับ ก็จะมี 1 ก็จะมี Valheim Palworld แล้วก็ Path of Exile 2 นะครับ เท่าที่นัทจำได้นะครับ ที่เป็นเกม Early Access เปิดให้เพื่อนๆเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อราคาใดก็ตาม และมี End Game มี End Game Grinding สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆ ล่ามอนได้เรื่อยๆนะครับ จะเป็น 3 เกมนี้ที่ติดอยู่ในหัวแล้วก็เป็น list อันดับต้นๆ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเอา Path of Exile 2 Early Access มาเป็นบรรทัดฐาน Titan Quest 2 Early Access นะครับ เพื่อนๆจะผิดหวังแน่นอน และเพื่อนๆจะคิดว่าเกมนี้มันไม่สมบูรณ์ มันแบบคอนเกมอะไร 470 บาท มีคอนเทนต์แค่ 4-5 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาโฟกัสไปที่ Single Player แล้วก็ทาง dev ก็บอกแล้วนะครับว่าจะมีแค่ Story Quest นั่นเองนะครับ ก็คือ Storyline Main Quest นะครับ แต่ที่ dev ได้บอกไว้เนี่ย dev บอกว่าทางตัวเกมเนี่ย จะมีเนื้อหาให้เล่นใน Early Access ประมาณ 15 ชั่วโมงนะครับ ก็นัดบวกลบให้ละก็สุดๆ ก็ประมาณ 8-10 ชั่วโมงอะก็ยังห่างไกลกับเขาเรียกว่าสิ่งที่ dev บอกอยู่นะครับ แต่อาจจะ dev อาจจะหมายถึงคนเล่นช้านู่นนี่นั่นอาจจะเป็นอย่างนั้นไปแทน เพราะว่า progression ของเกมนี้นะครับ มันจะเป็น linear linear ก็คือเพื่อนๆจำเป็นจะต้องก้าวไป 1 2 3 4 เพื่อนๆยังไม่มี legendary item เพื่อนๆยังไม่มี unique item ที่เข้ามาแล้วทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ย over หรือว่าแบบ OP ไปเลยในแต่ละคลาสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดหลักๆ ที่อยากจะทำแบบเหมือนกับอยากจะพูดให้เห็นเกี่ยวกับ detail เกี่ยวกับเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Titan Quest 2 นะครับ เนื้อเรื่อง setting เนี่ยก็จะอยู่ใน Greek Mythology นะครับ ก็จะเป็นการที่เราเนี่ยเป็นคนธรรมดานะครับ แต่บังเอิญเราเกิดมาแล้วเหมือนกับมีสัญลักษณ์ดวงดาวบนตัวแบบถูกสัญลักษณ์นำพาทำให้เราเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการที่จะต่อสู้กับพระเจ้าได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนเมซิสหรือว่าโครโนสนั่นเองนะทำให้เราสามารถที่จะสู้กับพระเจ้าได้ เราเลยเป็นเหมือนกับผู้ถูกเลือกนั่นเองนะครับ ก็โครงเรื่อง setting ก็คล้ายๆกับเกมคลาสสิก RPG เลยเราคือผู้ถูกเลือกนั่นเองนะครับก็จะเป็นการดำเนินเรื่องที่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ จุดเด่นของเกมนี้นะครับ ต้องยกให้เกี่ยวกับเรื่อง art นะครับ สไตล์ต่างๆ Soundtrack Voice Actor นะครับ Voice Actor อาจจะไม่ได้มีเหมือนกับจุดเด่นเหมือน Expedition 33 หรือ Baldur's Gate นะครับ แต่ NPC แทบจะทุกตัวนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินเข้าในเมืองนู่นนี่นั่น NPC Kiki จะมีเสียงพูดมีเสียงแชทต่างๆ นั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นเหมือนกับเด็กยุค 90 หรือว่าเป็นคนที่ชอบคลาสสิก ARPG นะครับ Titan Quest เนี่ย น่าจะถูกจริตของเพื่อนๆ แน่นอนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็น Story Setting ต่างๆ นะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับจะมีอยู่ 4 คลาสด้วยกันนะครับ ก็คือคลาสแรกก็จะเป็น Earth and Fire นะครับ ซึ่งในตัวเลือกมันก็จะเป็น Earth เนาะ อันที่ 2 ก็จะเป็นเหมือนกับ Rogue นั่นเองนะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็น Storm and Ice นะครับ อันที่ 4 ก็จะเป็น Warfare นะครับ หรือว่า Gladiator หรือว่า Warrior นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น 4 คลาสหลักๆ และเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกคลาสรองได้อีก 3 คลาสนั่นเองนะครับ คือถ้าสมมติเพื่อนๆเป็น Warrior เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเลือก Warrior ทับ Warrior ได้นะเพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปเลือกอ่ะ Warrior บวกกับ Earth Fire หรือว่า Warrior กับ Rogue อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมันก็จะมีเหมือนกับคลาสคร่าวๆน่าจะ 12 คลาสนะถ้านัดคำนวณผิดก็แจ้งมาได้ด้วยนะครับ เพราะว่านัทไม่ได้เล่นทั้งหมดนะครับอ่ะก็ 12 คลาสแต่ ในอนาคตนะครับทางตัวเกมก็จะมีการ add เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าคลาสหรือว่าในเกมนี้เรียกว่า Mastery นั่นเองนะครับซึ่งระบบ Mastery หรือระบบคลาสในเกมนี้ก็จะมีความที่คล้ายคลึงเกี่ยวกับเขาเรียกว่า Diablo แล้วก็ Path of Exile นะครับลึกเนี่ยนัดมั่นใจว่าเกมนี้รายละเอียดเบื้องลึกไม่เท่า Path of Exile แน่นอนนะครับนัดคิดว่าเกมนี้มันอิงไปทาง Diablo 4 มากกว่านะครับความง่ายในการเล่นนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะอัพ skill ได้ตามนั้นเลยถ้าเพื่อนๆอัพ Active Skill มันก็จะมีเหมือนกับ Sub Skill หรือ Passive ใน Active Skill ให้เพื่อนๆอัพนั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนๆอัพ Passive Skill นะครับพอเพื่อนๆอัพไปถึงตัวเลขหนึ่งอย่างเช่น 4 6 8 10 เพื่อนๆก็จะสามารถเลือกโบนัสพิเศษของ skill นี้ได้นั่นเองนะครับก็ซึ่งคล้ายๆกับ Diablo 4 นะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลย ก็คือแบ่งกันไปถ้าสมมติเพื่อนๆ level up เพื่อนๆก็จะได้เหมือนกับ Active Point พร้อมกับ Passive Point มันก็จะแยกกันเลย ซึ่ง Active Point กับ Passive Point เนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกเอาว่าเพื่อนๆจะอัพเหมือนกับเป็นสายหลักใช่ไหมครับคลาสหลักหรือว่าจะเป็นคลาสรองนั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับเพื่อนๆยังสามารถที่จะอัพ Core Skill Core Skill เนี่ยมันเหมือนกับเป็น baseline ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกคลาสเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับตัวเกมเนี่ยมันสามารถที่จะอัพเหมือนกับอย่างเช่น เพื่อนๆอยากจะ dodge ได้มากขึ้นใช่ไหม dodge ได้ไกลขึ้นเปลี่ยน dodge เป็น teleport อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับหรือเพื่อนๆมี barrier นะครับเพื่อนๆต้องการเปลี่ยน barrier เป็นการ์ดทำให้ barrier ได้แข็งขึ้น barrier สามารถที่จะกัน ailment หรือสถานะผิดปกติได้ หรือแม้แต่กระทั่งเพิ่มความสามารถของการโจมตีธรรมดาอาวุธต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะอัพได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นสิ่งที่แตกต่างแล้วก็เพิ่มขึ้นมาสำหรับเกม Titan Quest 2 นะครับที่ต่างจาก ARPG ทั่วไปณตอนนี้นะครับและยังไม่พอนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะปลดล็อกแต่ละขั้น skill อย่างเช่นตอนนี้มันจะมีอยู่ 3 ขั้นถูกต้องไหมก็คือ 6 ใช่ไหมครับ 6 แล้วก็ 18 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 24 ถ้านัดจำไม่ผิดนะจำตัวเลขไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆได้ค่า Divinity ค่า Divinity เนี่ยมันก็มาจากการเหมือนกับทำ quest พิเศษทำ main quest ฆ่าบอสนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่นัดบอกไปเบื้องต้นว่าเกมนี้ progression มันเป็น linear หรือว่ามันเป็นขั้นบันไดเพื่อนๆไม่สามารถที่ skip ได้นะครับ ฉะนั้น point ต่างๆ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเอ้ยโอเค เราอยากจะให้ตัวละครเก่งเลยอัพ skill โหดๆเลย เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องผ่าน main quest ผ่าน quest นู่น quest นี่หรือฆ่าบอสใน storyline เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ค่า Divinity มานั่นเองนะครับ อันนี้ใน Early Access นะ ตอนเปิดจริงอาจจะมีเหมือนกับเงื่อนไขที่แตกต่างจากตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น progression ที่ สายคลาสสิกน่าจะชอบนะครับ ก็คือจะทำให้เกมเนี่ยมันดูช้าๆนั่นเองนะ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นระบบคลาสแล้วก็อัพ skill ง่ายๆนะครับ ส่วน status นะครับหรือ attribute ในเกมนี้นะก็จะมีอยู่นะครับหลักๆที่เราสามารถอัพได้จะมีอยู่ 4 อันนั่นเองนะครับ มันก็จะมี vigor vigor ก็คือเหมือนจะเป็นเลือดแล้วก็อัพ status ทั่วไป ถ้าเพื่อนๆอัพนะครับ มันก็จะเพิ่มเหมือนกับ ทุก stat อย่างละนิดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอัพ might หรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือ strength นั่นเอง มันก็จะเพิ่มเหมือนกับ damage ของอาวุธพวก strike แล้วก็ pierce แล้วก็เพิ่ม damage ของไฟแล้วก็ cold นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอัพ agility มันก็จะไปเพิ่มพวกแบบ damage สายฟ้าแล้วก็ damage พิษนั่นเองนะครับ แล้วก็จะไปเพิ่มค่า fitness นั่นเองนะ ส่วนถ้าเพื่อนๆอัพ knowledge นะครับ มันก็จะไปเพิ่มเหมือนกับ damage เวททั้ง 2 อัน แล้วก็รวมถึงสายฟ้าแล้วก็พิษด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างนะครับ ซึ่ง stat หรือว่า attribute เนี่ยมันมีความสำคัญก็คือเพิ่มสถานะเพื่อนๆ แต่หลักๆ ก็คือมันทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นอะไรหลักๆ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะดูได้ ส่วนอุปกรณ์ณตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันหรือน่าสนใจนะครับ แต่ดีไซน์หลาย ๆ อย่างนะครับทำออกมาได้ถือว่าสวยและก็ดูดีมาก ๆ นะครับ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าดีไซน์ของ ไออาวุธแล้วก็เกี่ยวกับชุดอะไรต่างๆนะครับ แต่ณตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า cosmetic หรือว่า xmog ได้ อันนี้ต้องรอดูว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเหมือนกับปรับเปลี่ยนอะไรในจุดนี้ไหมนะครับแต่หลาย ๆ อย่างถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องเบื้องต้นที่เพื่อนๆควรจะรู้นะครับ ต่อมานะครับระดับความยากของเกมนี้นะครับ ระดับความยากของเกมนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าเกมมานะครับ เริ่มต้นมันจะมีให้เลือกอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือเหมือนกับแบบ Story Mode นะครับ Necrophyte ถ้านัทอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นเหมือนกับ normal ทั่วไป อันที่ 3 ก็จะเป็น hardcore hardcore เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่ละ ก็คือตายครั้งเดียวปุ๊บหายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดระบบ Solo Self Found ได้นะครับ ส่วนระบบ Multiplayer นะครับ ด้วยความที่เกม Titan Quest 2 นะครับ ทางผู้พัฒนานะครับ เขาโฟกัสไปที่ Single Player เป็นหลักก็คือเล่นผู้เล่นเดี่ยวนะครับ แต่โหมด Multiplayer ก็มีนะครับ แต่ณตอนนี้มันยังอยู่ในระบบ test นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ preview ได้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไง แต่ดูจาก เขาเรียกว่าดูจาก feeling แล้วนะว่าเกมนี้มันไม่ได้เหมาะกับ multiplayer ขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับทำออกมาเพื่อแบบเอาใจนะครับสาวก Titan Quest มากกว่านะครับ ก็คือเน้นไปทาง Storyline เพราะ Story เนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับ แต่ในทางกลับกัน Story ของเกมนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณทาง dev อะเขาเขียนไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ 50 40-50 ชั่วโมงใช่ไหม ก็คือตอนนี้เราได้มา 15 ชั่วโมง แปลว่าเกมนี้ story หรือ Main Quest จริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 และการปรับระดับความยากหรือว่าเรียกได้ว่าเป็น end game นะเรียกว่า end game ของเกมนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ end game ที่แท้จริงนะครับ การปรับความยากหรือการเพิ่มระดับความยากหลังจากที่เพื่อนๆเคลียร์เหมือนกับ Main Quest หรือว่าบอสสุดท้ายใน Early Access ไปแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆจะเพิ่มก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการเข้ามาคุยกับ Ritual Shrine นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคุยได้ มันก็จะอยู่ที่เมืองหลักๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มความยากนะครับ ก็คือเพิ่มเลเวลของ monster ได้ 5 เลเวลนั่นเอง อันนี้คือสูงสุดละ มากกว่านี้ไม่ได้ละนะนัดทำก็คือได้แค่นี้นะครับ ซึ่งมันจะบวก5เลเวลจากเลเวลของเพื่อนๆ สมมตินั้นเลเวล40 บวก 5 ไป monster ก็จะเป็นเลเวล 45 ซึ่งความยากมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ มันก็จะตันอยู่แค่นี้เลยนะครับ และเพื่อนๆสามารถที่จะทำให้พื้นที่ทั้งหมดใน map ของเพื่อนๆเนี่ยบวก 5 ได้นะครับ แต่นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องกด respawn enemy ก็คือจำเป็นที่จะต้องเสียเงิน คือพูดง่ายๆเพื่อนๆฟาร์มทีหนึ่งใช่ไหมเพื่อนๆก็จะต้องกลับมาแล้วก็กด activate อีกรอบเพื่อที่จะเหมือนกับ reset นั่นเองนะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และเพื่อนๆคิดดู ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะปรับนะครับ สมมติเราอยากจะไปฟาร์มในโซนเลเวลต่ำๆ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องปรับ adjust minimum enemy level สมมติอ่ะตอนนี้นัดเลเวล40 แต่ monster มันเลเวลแค่ 20 ใช่ไหม monster มันแค่เลเวล20 อันนี้นัดแบบคาดการเอานะ ก็คือถ้านัดบวก 5 ไปใช่ไหมครับ นัดบวก 5 ไปเนี่ย ก็แปลว่าอะไร มันก็จะเลเวลแค่ 25 แต่ในทางกลับกัน นัดต้องการที่จะฟาร์มมอนนะครับ ให้เหมือนกับพอดีกันใน map อื่นๆ นัดไม่อยากอยู่โซน end game ละ นัดอยากจะอยู่โซนต้นเกม นัดจำเป็นจะต้องกด elevate นะครับ enemy level in previous area ซึ่งเสียตังค์เยอะมาก 300,000 อันนี้คืออยู่ที่ขั้นเลเวลยิ่งสูงนะ ยิ่งเพื่อนๆเลเวลสูงนะครับ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องใช้เยอะและมอนในเกมนี้มัน drop เงินได้น้อยมากแบบคือตอนนี้แบบ drop ยากสุดก็ drop แบบตัวละเท่าไหร่ 90 100 อยู่แค่นั้นเลยนะครับ บอสตกมาทียังไม่ถึงพันเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เหมือนกับว่ามันแอบย้อนแย้งนิดนึงนะครับแอบย้อนแย้งในเรื่องของ Early Access มันควรที่จะอำนวยความสะดวกให้ได้มากกว่านี้นะครับในมุมมองของนัทนะครับอ่ะส่วน gameplay อะไรต่างๆนะครับเกมนี้ถือว่าทำได้ดีแล้วก็เป็นจุดเด่นนะครับจุดเด่นของเกมนี้หลังๆเลยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับstory quest นะครับอย่างที่นัทบอกไปแล้ว story quest action ต่างๆ แล้วก็ความง่ายนะครับความง่ายของเกมมันง่ายแต่มันดูไม่น่าเบื่อนะครับมันง่ายแต่มันดูไม่น่าเบื่อ แต่นะครับแต่เกม Titan Quest 2 เนี่ย Early Access เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Classic ARPG เลยนะครับ ฉะนั้นในช่วง 1-2 ชั่วโมงแรกของเพื่อนๆเนี่ยจะน่าเบื่อมากๆ นัดกล้าการันตีเลย เกมมันจะสนุกก็ต่อเมื่อเพื่อนๆ สามารถที่จะปลดล็อก movement speed ได้ละก็คือจะเป็น Mastery ตรงแถวที่ 3 นะครับ แถวที่ 3 เนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มสนุกละ แถวที่2เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงต้นถึงกลางเกมยังไม่สนุกเท่าไหร่ แต่พอเพื่อนๆปลดแถวที่ 3 หรือแถวสุดท้ายแล้วอ่ะเพื่อนๆจะมี skill วิ่งนะครับ เพื่อนๆจะมี skill วิ่ง เพื่อนๆจะมี skill กระโดด เพื่อนๆจะมี skill นู่นนี่นั่นนะครับมา ฉะนั้น เกมเนี่ยกว่ามันล็อกหลายๆ อย่างอะครับไปอยู่ที่ท้ายๆหมด ฉะนั้น ช่วง Early Access นะครับมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะวัดได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเราดูจากรีวิวแล้วนะครับ ทางฝั่งฝรั่งนะครับ ถือว่าชอบเกมนี้มากพอสมควร เพราะว่ารีวิวต่างๆเนี่ยเป็น very positive เลยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าจะมีความเห็นต่างของทางฝั่งผู้เล่นเอเชีย พอสมควรนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ฉะนั้นอย่างที่นัทบอกไปนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังหามองเกมฆ่าเวลาใช่ไหมฆ่าเวลาแบบเออโอเค อยากจะลองดู ARPG เพื่อนๆไม่ได้คาดหวัง End Game Titan Quest 2 Early Access ก็เหมาะกับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะฟาร์มแบบสนุก ฟาร์มแบบเอ้ย ฟาร์มจนเบื่อ ฟาร์มจนมอนร้องขอชีวิตอย่างเงี้ย Titan Quest 2 Early Access ไม่เหมาะครับ ต่อให้ราคามันจะไม่ได้แบบแพงมากราคามันกลางๆนะครับ 470 บาท ซึ่งโปรโมชั่นมันก็ลด 20%จนถึงนะครับ จนถึงวันที่ 8 นี้นะครับ 8 สิงหานี้นั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของนัทนะครับสำหรับเกม Titan Quest 2 Early Access เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง จะลองเล่นหรือเปล่า แต่ถ้าถามนัทรอตัวเต็มมาหรือว่ารอ dev แก้ไขสักประมาณครึ่งปี นัทว่าเกมมันจะออกมาน่าเล่นกว่านี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือมุมมองของนัทมีอะไรเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ